เช้าวันที่สองนะคะ ตอนเช้ากินลาบไก่ค่ะ สองชิ้น ยี่สิบห้าบาท แล้วก็มีน้ำซุปที่เหลือจากที่กินข้าวมันไก่เมื่อวานนี้นะคะ เที่ยงกินไข่เจียวหมูสับนะคะ ใช้หมูไป สิบสาม บาท ไข่สี่ฟอง สิบหก บาท และมื้อเย็นนะคะ มะละกอ ห้า บาทนะคะ ทำส้มตำกินกับกุนเชียงทอด ยี่สิบ บาท สรุปวันนี้ใช้งบไป เจ็ดสิบเก้า บาทจ้า ไก่สองชิ้นนะคะ เดี๋ยวเอามาสับนะคะ เดี๋ยวทำลาบไก่กันค่ะ สำหรับมื้อเช้านี้ กระดูกไก่ไม่ทิ้งนะคะ สองชิ้นก็เก็บค่ะ เก็บเอาไว้ทำน้ำซุป นำหม้อใส่น้ำตั้งไฟนะคะ พอเดือดใส่ไก่ลงไปรวนค่ะ น้ำปลาร้านะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะลวกแค่พอสุกนะคะ ไม่ลวกนานนะ ไม่งั้นมันเนื้อไก่มันจะกระด้างนะคะ เจียวหอมแดงกันค่ะ เราไม่ได้เจียวให้เหลืองกรอบนะคะ แต่จะเจียวเอาน้ำมันนะคะ จากตัวหอมแดงนะคะ แล้วก็ให้มันมีความ ความหอม เจียวเอาความหอมมันนะ ไม่ได้เอาความกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเจียวให้กรอบค่ะ พริกแห้งค่ะที่ตำแล้วนะคะ เอาไปคั่วด้วยค่ะ เพื่อเอาน้ำมันพริกหอมๆนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวพริกจะไหม้ซะก่อนนะ แค่นี้พอแล้วค่ะ น้ำเยอะไปนะคะ เทน้ำออกหน่อย ปรุงรสค่ะ น้ำปลานะคะ ไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่าอันนี้เรา ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะคะ มะนาวค่ะ ไม่ชอบรสชาติเปรี้ยวมากจนเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นใส่มะนาวแค่นิดเดียวค่ะ
คั่ว ใส่ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วทำเองหอมนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองสักช้อนหนึ่งค่ะ ไอตัวข้าวคั่วสมุนไพรนี่นะคะ ในคลิปเก่าๆปู้เคยทำไว้นะ ไปดูได้เลยค่ะ อันนี้ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมมากๆ พริกป่นค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ เพราะว่าเรามีพริกที่เราผัดน้ำมันอยู่แล้วค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ใส่ผักลงไปค่ะ ผักของเรานะก็จะมีอันนี้ผู้จะใส่กระเทียมดองด้วยนะคะ มีกระเทียมดองแล้วก็มีผักต้นหอมผักชี ผักชีใบเลื่อยใบสะระแหน่นะคะ แล้วก็กระเทียมดอง หอมเจียวนะคะ กับพริกผัดนะคะ ที่เราเจียวเอาไว้
สุดท้ายก็โรยด้วยพริกสดนะคะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะ
ต้มซุปโครงไก่นะคะ ใส่ฟักที่เหลือเมื่อวานที่เรากินกับข้าวมันไก่นะคะ เช้านี้นะคะ เอามาเติมน้ำหน่อยนึงนะ เติมน้ำเข้าไปค่ะ เอาไว้กินกับนะคะ เอาไว้กินกับตัวลาบไก่นะคะ เอาไว้ซดร้อนๆนะคะ แล้วก็ปู้จะเพิ่มเติมตัวนี้เข้าไป มะนาวดองค่ะ ใส่น้ำลงไปด้วยนิดนึง น้ำมะนาวดองนะคะ ประมาณสักช้อนหนึ่ง เดี๋ยวต้มให้เดือดแป๊บหนึ่งค่ะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
ไข่ไก่สี่ฟองนะ จะใช้หมูบดนะคะ หนึ่งร้อยกรัมค่ะ ทีนี้ปูก็จะปรุงรสเลยค่ะ ใส่แค่น้ำปลาอย่างเดียวก็พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อย
ทำไข่เจียวแบบพี่ชายไป เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ใส่น้ำมัน อ่ะ โทษทีค่ะ ใส่ไข่ลงไปในขณะที่น้ำมันตั้งน้ำมันยังไม่ได้ร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สูตรนี้เป็นไข่เจียวล้านวิวของพี่ชายไป เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจะค่อยๆร้อนนะคะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆระอุขึ้นมาเองนะคะ สูตรนี้อร่อยค่ะ นะคะ